สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวของที่ได้จากการไปดูหนังเรื่องฝันปั่นป่วยของผมกับสาวน้อยสะพายกระเป๋านั่นเอง สำหรับของที่จะมารีวิวในคลิปนี้นะครับก็เป็นของจากรอบพิเศษในวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะครับก็จะได้ของมาทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับผมซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยบอกเลยว่าสวยๆทั้งนั้นนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มดูกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่านะครับมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับสำหรับชิ้นแรกเนี่ยอันนี้จะเป็นนิยายนะครับผมก็เป็นนิยายแบบสั้นๆนะ ซึ่งก็เป็นนิยายเรื่องฝันปั่นป่วยของผมกับวันฤดูใบไม้ผลินะครับหน้าปกก็จะเป็นรูปของไม้ซั่งนะครับธีมสีของเล่มนี้ก็จะเป็นสีส้มๆแดงๆนะครับผม บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ตัวหน้าปก รูปของไมซังนะ สวยมากด้านล่างเนี่ยจะมีโลโก้ของ Aniplex ด้วยนะครับ ซึ่งเนื้อหาด้านในเนี่ยจะเป็น ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับบอกเลยว่าอ่านไม่ออกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าใครที่อยากทราบเนื้อหาของเล่มนี้เนี่ยทางเพจ Read bunnygirlsenpai อ่านเรื่องฝันปั่นป่วยเนี่ยเขาก็มี แบบสรุปเรื่องเอาไว้ด้วยนะครับคือสรุปเนื้อหาทั้งหมดของนิยายเล่มนี้เป็นภาษาไทยไว้นะใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถตามไปอ่านกันได้นะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่า มาครับผมสำหรับของชิ้นต่อมาเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นมินิชิกิชินะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบสุ่มนะเราไม่สามารถเลือกแบบได้นะครับแล้วก็ได้มาสองชิ้นนะเพราะว่า ชิกิชิเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองชุดนะครับชุดละสี่แบบรวมเป็นทั้งหมดแปดแบบนะครับผม
ว้าว
เราก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะได้ใครกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากซองสีดำกันก่อนละกันนะครับนี่สำหรับตัวแพ็กเกจนะครับก็จะเป็นซองแบบนี้นะ โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับผม ว่าเราจะได้ใครกันนะครับ ชึบชึบเฮ้ย จังหวะนี้ครับผมทุกคน ชึบชึบ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับนี่ด้านหลังอุ้ยด้านหลังคือสวยนะครับผมทุกคน มันจะมีแบบวิบวับวิบวับด้วยนะครับ พร้อมลุ้นเรียงครับทุกคน สาม สอง หนึ่ง ชึบเอ้ยทุกคน เราได้ไมซังนะครับโอ้โห คือแบบ ได้นางเอกนะครับผมโอ้โหผมนี่แบบ ดวงดีจริงๆนะครับ นี่เราได้ไมซังในชุด คริสต์มาสนะครับผม นี่ชุดซันตี้นะครับผมโอ้โหสวยเลยนะครับเนี่ย โอ้โหใส่หมวกคริสต์มาสนะครับโอ้โหสวยสวยมาก น่ารักนะครับผมนี่มีโลโก้อยู่ด้านขวาบนนะครับโลโก้อนิเมะ เรื่องฝันปั่นป่วยของผมกับสาวน้อยสะพายกระเป๋า นี่เลย สวยมาก เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ โอ้โห detail บอกเลยว่างดงามนะครับ ตาลิขสิทธิ์อยู่ด้านล่างนะครับผม สวยงามมาก กรอบสีทองนะครับ ชิกิชิ แผ่นก็หนาอยู่พอสมควรนะ อืม โดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ นั้นเดี๋ยวเรามา ลุ้นใบที่สองกันดีกว่านะครับผม ใบที่สองเราจะได้ใครนะครับ มา จังหวะนี้ จะได้ใครมาคู่กับไมซังกัน ชึบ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  มาครับผมด้านหลังก็วิบวับเหมือนกันนะครับ มาลุ้นกันเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ชึบ อ่า เราได้โนโดกะนะครับ นี่เลยน้องสาวของไมซังนั่นเองนะครับผม โอ้โห ได้คู่พี่น้องมาพอดีเลยนะครับ นี่เป็น ชุดกวาง กวางน้อยนะครับผม นี่น่ารักมาก <laughs> นี่เลยพื้นหลังก็ธีมคริสต์มาสนะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆ โนโดกะก็น่ารักอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรา มาลองดูด้วยกันดีกว่า นี่พี่น้อง ไมซังแล้วก็โนโดกะนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูของชิ้นต่อไปกันดีกว่า มาครับผม สำหรับชิ้นต่อมาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นภาพ keyframe นะครับ ซึ่งก็จะเป็นช็อตต่างๆจากอนิเมะเรื่องฝันปั่นป่วยในภาคนี้เนี่ยแหละนะครับผม ซึ่งเขาก็จะเป็นแบบสุ่มนะครับ มันจะมีสุ่มทั้งหมด สี่ ชุดนะ ซึ่งชุดหนึ่งเนี่ยเราจะได้มาทั้งหมด สามช็อตนะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะได้ชุดไหนนะ ซึ่งตัวแพ็กเกจเนี่ยก็จะใส่ซองสีฟ้ามาแบบนี้นะครับ มา นั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มลุ้นกันเลยดีกว่านะครับผม แหม มีอะไรให้ลุ้นเยอะจริงๆนะครับ มาครับ เดี๋ยวขอจับหาก่อน สาม สอง หนึ่ง ชึบ นี่นะครับผม ช็อตแรกที่เราได้มานะครับ ก็เป็นภาพของไมซังในวัยเด็กนะครับผม หรือว่าสาวน้อยสะพายกระเป๋านั่นเองนะครับ โอ้โห บอกเลยว่า สวยงามน่ารักมากๆเลยนะครับผม โอ้โห น่ารักนะ น้องน่ารักมากนะครับ ถึงจะผมมาไม่เยอะก็เถอะ <laughs> นี่ โอ้สวยสวย มาภาพที่สองกันนะครับ อะชืบนี่เลย ภาพที่สองเราได้เป็น ภาพของโคกะนะครับ นี่เลย สาวเสิร์ฟของเรานะครับผม ก็สวยดีครับผ่านไป <laughs> มาภาพสุดท้ายนะครับ สาม สอง หนึ่ง ชึบ โอ้โห ทุกคน ช็อตนี้บอกเลยว่า แทบกรี๊ดนะครับ <laughs> บอกเลยว่า โอ้โห สุดยอด คือแบบชอบมากนะครับผม ช็อตนี้ โอ้ไมซังกับ ซาคุตะนะครับ นอนอยู่เตียงเดียวกันนะครับผม นี่เลยบอกเลยว่า ดีงามมากๆนะครับ ผมนี่ฟินมาก นะครับผมโหแล้วก็ได้มาทั้งหมดสามช็อตนะครับเป็นช็อตนี้ ช็อตโคกะนะครับผมแล้วก็ไมซังในวัยเด็กนะ โดยรวมคือดีมากๆเลยนะครับสำหรับ keyframe ที่ได้มา โอเคนั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูของชิ้นต่อไปกันดีกว่ามาครับและสำหรับชิ้นต่อมาเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นภาพพร้อมลายเซ็นและข้อความจากนักพากย์นะครับ ซึ่งรูปภาพเนี่ยก็จะเป็นภาพของไมซังแล้วก็ซาคุตะที่กำลังกอดอกหันหลังชนกันนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ ซึ่งก็จะมี ลายเซ็นและข้อความจากนักพากย์ที่เป็นตัวละครหลักในภาคนี้นะครับนี่เลยจะมีโลโก้อนิเมะเรื่องฝันปั่นป่วยของผมกับสาวน้อยสะพายกระเป๋าอยู่ขวาล่างนะครับผมพร้อมกับตาลิขสิทธิ์เลย อ่าตัวนี้ก็จะมีกรอบสีทองนะครับคล้ายๆกับตัวของชิกิชินะ นี่ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับซึ่งเขาจะใส่ซองพลาสติกมาแบบนี้นะครับผมผมก็ขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะครับเพราะว่า อยู่ในซองก็เห็นชัดดีนะ ในส่วนของความหนาเนี่ยก็ไม่ได้หนามากนะครับผมนี่แต่ก็ไม่ได้บางจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับข้อความจากนักพากย์แต่ละคนนะครับนี่เลย นี่ฝากมาให้คุณผู้ชมอย่างเราได้ อ่านกันนะครับ นี่โอ้โหแต่ละคนก็จะมีข้อความที่แตกต่างกันออกไปนะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับชิ้นนี้ โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูชิ้นสุดท้ายกันเลยดีกว่า มาครับผมสำหรับชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของเสื้อยืดนะครับผมซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็จะมาในลายของ ไมซังในวัยเด็กหรือก็คือสาวน้อยสะพายกระเป๋านั่นเองนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ด้วยนะครับผมนี่เลยเป็นภาษาอังกฤษนะ สวยงามมากๆเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูแล้วกันนะครับมาครับสำหรับตัวเสื้อยืดอันนี้ก็จะเป็นไซส์ L นะครับผมรายละเอียดของตัวเสื้อเนี่ยก็จะมีภาพของไมซังในวัยเด็กนะครับหรือก็คือสาวน้อยสะพายกระเป๋านั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าออกแบบมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างก็จะมีโลโก้แบบภาษาอังกฤษพร้อมตาลิขสิทธิ์อยู่ด้วยนะครับผม ตัวเสื้อยืดก็เป็นสีขาวนะครับด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะ เนื้อผ้าก็ใส่สบายครับแล้วก็ส่วนที่ผมชอบมากๆเลยเนี่ยคือลายสกรีนรูปของไมซังนะครับบอกเลยว่ามันไม่ใช่ลายสกรีนแข็งๆนะครับมันจะเป็นลายสกรีนที่แบบ ฝังลงไปในเนื้อผ้าเลยนะครับคือมันสวยงามมากๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวของที่ได้จากการไปดูหนังเรื่องฝันปั่นป่วยของผมกับสาวน้อยสะพายกระเป๋ารอบพิเศษนะครับโดยรวมของทุกชิ้นเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามและก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยไม่ควรพลาดกับของทุกชิ้นเลยนะครับผม
Wow.
แต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ว่าของแถมในภาคนี้เนี่ยอาจจะน้อยกว่าภาคที่แล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกภาคที่แล้วเขาจะมีโปสเตอร์โปสการ์ดแล้วก็แผ่นฟิล์มแถมมาด้วยนะครับ ซึ่งภาคนี้เขาก็ตัดของพวกนี้ออกไปนะครับ แต่ว่ายังไงของที่แถมมาก็ยังรู้สึกว่าคุ้มค่ากับราคา หนึ่งพัน บาทอยู่นะครับผม อ่าแล้วก็สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับจะฉายรอบปกติเนี่ยในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับผมใครที่สนใจอ่านรีวิวก่อนรับชมภาพยนตร์เนี่ยก็สามารถตามไปอ่านได้ที่เพจ Pit review Toy ทาง Facebook ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปอีกทีนะ โอเคครับ นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย